มื้อนี้สาวขอนแก่นเข้าเวร
ขอบคุณนะครับ Let it be me นะครับ
สาวขอนแก่นเข้าเวรก็เลยมาซื้อกับข้าวพี่น้องกับข้าวตลาดมอดินแดงเฮาพากันทยอยซื้อของ
คุณฉันเบื้องหลัง ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ซื้อ อาหารการกิน มีจุดคัดกรองนะคะ ตลาดมขเรามีจุดคัดกรอง ยังอยู่ในช่วงโควิดอยู่เหมือนเดิม ยังคัดกรองนะคะ ทางเข้าตลาดมอนะคะ
Wherever you go, wherever you wander in your life,
สนามเด็กเล่นด้วยนะคะ
surely you know I don't wanna be there,
เต้นใส่เพลงเต้นใส่เพลง เต้นใส่เพลง
holding your hand and standing by to catch you when you fall,
คุณลุงนะคะ
seeing you through and everything you do. Let me be there in your morning, let me be there in your night. Let me change, let me take you to the wonderland that only two can share. All I love you, let me be there. Watching you grow and growing can you change your life. That's how I go.
เอา ร้านสลัดเฮาอันที่อันนั้นสลัดนั่นพี่ผู้ชายอยู่แถวนี้ไปใส่ เหรอ ว่าสิกินสลัดลดหุ่นเนี่ยอ้วน <laughs> เหลือร้านเดียว นี่ขนม นี่กินยำ เอายำเนี่ยแม่ เอายำ ถุงเท่าใดนะ35จ้ะ
น้ำสลัดทำเองนะคะไขมันต่ำทุกตัวค่ะ
อันแนะนำหน่อยจ้า
จะเป็นงาคั่วกับครีมมันจะขายดีค่ะแต่ตอนนี้ครีมมันหมดทำไม่ทัน
สูตรดั้งเดิมล่ะ
ดั้งเดิม original สลัดครีมอะค่ะมันหมดทำไม่ทัน
อ๋อมันหมดอะไรอร่อย
อะไรอร่อยก็งาแนะนำงาคั่วค่ะแต่น้ำสลัดอร่อยทุกตัวค่ะ
อ่ะ อันไหน
ทำเอง อย่างงาคั่วตัวนี้อร่อยมันจะหวานหอมงาคั่ว
อืม
แต่สลัดครีมมันหมดมันทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน
จ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีค่ะ
สลัด
น้ำใสจะเป็นน้ำส้มสายชู vinegar ค่ะแล้วก็ซีฟู้ด
ซีฟู้ดก็มี
ชอบรสชาติซีฟู้ดอร่อย
น่าอร่อยนะคะร้าน Enjoy นะคะ
ไปดูการสลัดค่ะ
จะ หมูกระทะพร้อมทานนะคะหมูกระทะพร้อมทานอยู่ในตลาดมอดินแดงของเรา ค่ะหมูกระทะพร้อมทาน เอาของพี่ชุดหนึ่ง น้ำจิ้มไม่ต้องเอาเผ็ดมากเลยเอาผสม
ครับผมเอาเป็นธรรมดาหรือว่าเพิ่มหมูนะครับ
อะไรนะ
เอาเป็นธรรมดาหรือว่าเพิ่มหมูครับ
เอาธรรมดา
สักครู่นะ
จ้า เท่าไหร่นะ
40 บาทครับผม
40 บาทนะคะเราสั่งได้ไม่ต้องไปย่างยากนะพี่น้อง
ร้านแอลหมูกระทะนะคะ
ร้านแอลหมูกระทะนี่พี่แอลนะคะพี่แอลอยู่ตลาดมอดินแดงแล้วนะพี่อยู่ตลาดมอดินแดงเด็กๆต่อคิวกันซื้อนะคะเด็กๆต่อคิวกันซื้อ น้ำจิ้ม มีทั้งเผ็ดและไม่เผ็ดใครอยากเผ็ดก็
น้ำจิ้มเหมือนกันนะครับน้ำจิ้มจะออกเปรี้ยวหวานถ้าชอบเผ็ดเติมพริกกระเทียมได้นะครับผม
อ๋อเปรี้ยวหวาน ใครอยากจะเติมกระเทียมเติมพริกก็เติมได้นะคะ
ขนมได้เลยนะครับ
โอเค หมูกระทะพร้อมทานนะคะหมูกระทะพร้อมทานอยู่ในตลาดมอดินแดงของเรา ค่ะหมูกระทะพร้อมทาน เอาของพี่ชุดหนึ่ง น้ำจิ้มไม่ต้องเอาเผ็ดมากเลยเอาผสม
ครับผมเอาเป็นธรรมดาหรือว่าเพิ่มหมูนะครับ
อะไรนะ
เอาเป็นธรรมดาหรือว่าเพิ่มหมูครับ
เอาธรรมดา
สักครู่นะ
จ้า เท่าไหร่นะ
40 บาทครับผม
40 บาทนะคะเราสั่งได้ไม่ต้องไปย่างยากนะพี่น้อง
ร้านแอลหมูกระทะนะคะ
ร้านแอลหมูกระทะนี่พี่แอลนะคะพี่แอลอยู่ตลาดมอดินแดงแล้วนะพี่อยู่ตลาดมอดินแดงเด็กๆต่อคิวกันซื้อนะคะเด็กๆต่อคิวกันซื้อ น้ำจิ้ม มีทั้งเผ็ดและไม่เผ็ดใครอยากเผ็ดก็
น้ำจิ้มเหมือนกันนะครับน้ำจิ้มจะออกเปรี้ยวหวานถ้าชอบเผ็ดเติมพริกกระเทียมได้นะครับผม
อ๋อเปรี้ยวหวาน ใครอยากจะเติมกระเทียมเติมพริกก็เติมได้นะคะ
ขนมได้เลยนะครับ
โอเค40 บาท
ขอบคุณนะครับ
ห่อไปกินบ้าน ของพี่ด้วย
สวัสดีครับ ธรรมดา40เครื่องหมู50ครับ สองกล่องเนาะ
วันนี้จะยังไม่กินไอ้อีหยังนั่นเนี่ย <laughs> มื้อนี้ออกกินเผ็ดๆก่อน อ้วนขึ้นหลายแม้แต่พัดโควิดนี่อ้วนขึ้นหลาย ปลาใช่ไหมเนี่ย
ป่า
เออ
นี่ลาซานญ่า
อือหือ เข้าช่องสาวขอนแก่นคนงามนะ YouTube เดี๋ยวโฆษณาร้านให้ด้วย อยู่ในมอนะคะ อยู่ในตลาดมอดินแดงเราพี่ตอนนี้เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง อันสองอัน สามีภรรยาที่รักกันนี่ก็มาขายตั้งแต่ <laughs> ขายดิบขายดี ลูกค้าประจำสาวขอนแก่นคนหนึ่งแหละที่มากินประจำ อันนี้มันบดอร่อย
พอต่อไฟเสร็จก็ต้องเสียบนะครับ
ของจิ๊บช็อปก็มีนะคะ ของจิ๊บช็อป
ขอบคุณนะครับ Something in the wind had learned my mind. It now tell me that things are not the same.
กลับแล้วค่ะพี่น้องกลับแล้ว
In the leaf on the tree.
<laughs> ก็สีนี้ไปจะได้อะไรกินมาเมื่อ
ได้ข้าวต้มหมูค่ะ
พี่อยากกินเย็นตาโฟพี่อยากกินร้อนๆ
คนดูซิข้าวต้มทำไมมันมีแต่
คนเยอะมาก
ขอบคุณค่ะพี่ใหญ่
10 บาท
ชมค่ะบอท่านได้เว้ามาอยู่ เดี๋ยวถ่ายเวลาจังน้อยกันกันบ่เว้ามาเดี๋ยวสิด่าไปอยู่
สวยไหมคะ
สวยไหมคะ อันนี้คนสวยกินอะไรคะ
วันนี้กิน
โอ้แห้นตีนใช่ไหมคะวันนี้แห้นตีน
เมนูคนสวยเขากินกันอย่างนี้ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ขอวิธีแห้นตีนหน่อยค่ะ
โอ๊ย
เอาถ้วย
จะให้จะ
เวลากินก็เอาถ้วยเล็กๆมาไว้ใส่เศษขยะดิ
ก็นี่ไงคะใส่ถุงนี้เลยค่ะใส่ถุงขยะเลยค่ะ เราจะประหยัดถ้วยนะคะ
อันนี้อาหารคนป่วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาหารคนป่วยทำไมเป็นตะแสบท้องแท้
อาหารคนป่วยใจค่ะ
ป่วยใจ
ใช่ค่ะ
ป่วยกายไม่เท่าไหร่ป่วยใจ
แต่ป่วยใจนี่สิเออวันนี้เขาไม่ป่วยนะใจ เพราะว่าเขาได้ไปกินข้าวกับผู้ลังคน
ใช่เหรอ
ใช่ไม่มีเรา
โอเคพี่น้องมาเบิ่งอาหารการกินของสาวขอนแก่นกันมื้อนี้
กัน
กัน
พี่น้องท้องชนกัน
เออพี่น้องท้องชนกัน
จะกินหมูกระทะนะแต่หาร้านไม่เจออะ
อืม
น้ำมันจะใส่ละเหอะ
หมูกระทะเหรอ
ฝั่ง
เออสักวันสิยางหาไปผ่านเสียเวลายางหา
อยู่ นี่อยู่ฝั่งทางไอ้ ติดกำแพงฝั่งทางไอ้อะไรนะ ร้านแอลเห็นไหมอันนี้โฆษณาให้ร้านแอลนะคะร้านแอลน้องอยากกินนะพี่แอลน้องอยากกินพอดีเห็นสาวขอนแก่นซื้อมาน้องก็เลยอยากกินหมูกระทะของพี่แอล
บอกเลยจีเนี่ย
เบาแล้วเอาตายเฮีย <laughs> ว่าเสียดายเอาเก็บคืน
ไม่เป็นไรหรอกเชื้อโรคยังไม่ทำงาน
เชื้อโรคไม่ทำงานแล้วเลยค่ะ ตอนนี้เราพักกินข้าวกันนะคะ
เดี๋ยวนะ เสื้อโหลทำงาน ไทยตุดอันนี้
<laughs> แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ
จากล้านคนแล้วเขาบอกมึง จากแสนเราพี่แดง
120,000
120,000
บ่ทันได้ถึงดอก 12,000ยอดติดตาม 12,000นะพี่น้องยอดติดตามยอด <coughs> Subscribe พันเศษๆเนาะยอดทำมา3 เดือนกว่าๆ <coughs> เหลือยอดไอ เวลาเหลือเวลา 4,000 ชั่วโมงแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงต้องกดดูไอคลิปละ1 นาทีถึง3 นาทีนะพี่น้องกดเบิ้งหมดโหลดกดเบิ้งสุดคลิปโหลด โอเคพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องขอบคุณในไลน์สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง ให้สาวขอนแก่นเด้อโมโม่
ค่ะ
<laughs> น้องกินข้าวอยู่ข้างๆเพิ่นบ่กล้าออกกล้องพี่น้อง
หนาพ่อพร้อม
หน้าบ่พร้อมอีกคนหนึ่งก็บ่กล้าออกแหนตีนไก่ เพิ่นซื้อตีนไก่มาแหน <laughs>